ไหว้สวยทุกคนว่าที่เกิร์ลกรุ๊ป BABYMONSTER ยกวงบุกไทย ครองเทรนด์ข้ามคืน เรียกว่าครองเทรนด์ข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่เมื่อวานวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมา มีภาพของสาวๆ BABYMONSTER ว่าที่เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่แห่งค่าย YG Entertainment ต้นสังกัดเดียวกับ Blackpink ปรากฏตัวที่สนามบินเมืองไทย โดยมีน้องแพร pharita หนึ่งในสมาชิกชาวไทยของวงนี้ ซึ่งลัดฟ้ากลับมาบ้านเกิดตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ต Blackpink เมื่อปลายเดือนที่แล้ว มารอต้อนรับ member ที่พอมาถึงก็โบกไม้โบกมือทักทายกันอย่างน่าเอ็นดูค่ะ โดยสาวๆแต่ละคนเมื่อเจอแฟนคลับที่สนามบินต่างก็โบกมือยิ้มแย้ม พร้อมกับยกมือไหว้อย่างน่ารักเป็นกันเอง เรียกได้ว่าชาวติ่งโดนตกแบบเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ งานนี้เลยส่งให้ #Thailand มี Baby Monster แล้ว และ #Welcome Baby Monster ครองเทรนด์ในบ้านเรา เพื่อเป็นการต้อนรับอย่างร้อนแรง โดยจากภาพจะเห็นว่างานนี้สาวๆลัดฟ้ากันมาครบ ไม่ว่าจะเป็นอายอน รุกะ อาสะ โรรา และฮารัม ขณะที่สมาชิกชาวไทยอย่าง chiquita และ pharita มีภาพลัดฟ้ากลับมาไทยตั้งแต่ก่อนหน้านี้อย่างที่แจ้งกันไปค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเจ็ดสาว BABYMONSTER ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ